ลู่วิ่งไฟฟ้าฟังก์ชันครบราคาคุ้มต้อง T48 ให้ feel การวิ่งที่นุ่มซับแรงกระแทกด้วยสปริง 8 จุด มีปุ่มสั่งงานที่ทันสมัยสุดๆ มีพื้นที่วิ่งกว้าง 48 เซนติเมตรยาวถึง 135 เซนติเมตรคนตัวสูงอย่างผมวิ่งได้ไม่รู้สึกอึดอัด หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่ เวลาความเร็วระยะทางแคลอรี่ ความชัน ชีพจรหัวใจ บอกได้หมดเลยนะครับ เครื่องนี้ดูหนังฟังเพลงเชื่อมแอป Zwift ได้ จะนัดเพื่อนวิ่ง หรือว่าวิ่งคนเดียวก็สนุก โครงสร้างใหญ่แข็งแรง มาตรฐานส่งออกญี่ปุ่น รับน้ำหนักได้ถึง 135 กิโลกรัม มีมอเตอร์ 4.8 แรงม้า จะเดินจะวิ่งก็เอาอยู่ ปรับความเร็วสูงสุดได้ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปรับความชันไฟฟ้าได้ 15 ระดับ เอาไปใช้ในบ้านได้สบาย พับเก็บได้ เคลื่อนย้ายก็ง่าย ฟังก์ชันครบ ราคาคุ้มกับลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น T48 จากแบรนด์ AMURO ครับผม